ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการสยามดารานิวส์ในช่วงตะลุยกองค่ะ ในวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปบุกกองถ่ายละครเรื่องขุนศึกค่ะ ซึ่งจะมีนักแสดงคนไหนมาเข้าฉากกันบ้าง และการถ่ายทำจะสนุกสนานขนาดไหนนั้น เราตามไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
When people keep repeating
ช่วงตะลุยกอง
When everybody keeps retreating, but you can see me.
Say hi สวัสดี คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับสุยุเป็นประจำ ทุกวันจันทร์และอังคาร ในช่วงตะลุยกอง ซึ่งวันนี้สุยุจะพาคุณผู้ชม ไปชมเบื้องหลังกองละครบู๊ฟอร์มยักษ์ของค่ายทีวีซีน เรื่องขุนศึก ที่หลังจากต้องหยุดการถ่ายทำไปเกือบหนึ่งเดือนเต็ม เนื่องจากเหตุการณ์น้ำท่วม ล่าสุดก็สามารถกลับมาเดินเครื่องถ่ายทำกันต่อ โดยได้ยกกองกันไปถ่ายทำกันถึงที่จังหวัดชลบุรีนู้น ซึ่งเป็นฉากการรบกันระหว่างฝั่งไทยและพม่า โดยมีทัพนักแสดงหนุ่มหล่อล่ำบึก มาร่วมถ่ายทำกันอย่างคับคั่ง ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอั้มอธิชาติ อูธนากร รอนบรรจงสร้าง ตุ้ย kiatkamol น๊อตวรฤทธิ์และหนุ่มบอยโชคชัย ซึ่งบรรยากาศการถ่ายทำวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ตามสุยุไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และงานนี้หนึ่งในนักแสดงนำอย่างหนุ่มบอยโชคชัย เมื่อต้องมารับบทบาทเป็นพระเจ้าแปรแถมยังต้องมาเล่นละครพีเรียดเชิงประวัติศาสตร์ครั้งแรก ก็ถึงกับยอมรับเลยว่ายากมากๆค่ะ
อ่าวันนี้เป็นฉากที่ฝ่ายมอญนะครับ หรือว่ารามันเนี่ยต้องยกทัพมาสู้กับองค์พระนเรศครับ ไม่เคยถ่ายแบบนี้มาก่อน ไม่เคยแต่งองค์ทรงเครื่องขนาดนี้มาก่อน แล้วก็ขนลุกครับ <laughs> เต็มเต็มยศเลยครับ คือในชีวิตหนึ่งเนี่ยผมไม่คิดว่าจะจะได้มีโอกาสมาเล่นละครอิงประวัติศาสตร์แบบนี้ เป็นเรื่องแรกครับ ต้องขอบคุณนะครับทางทีวีซีนะครับทางพี่ปิ่นเพราะว่าเป็นละครฟอร์มยักษ์เลย ครบ สามสิบ ปีของทีวีซีนะครับ ก็จะมีดาราโอ้โหเยอะแยะมากมาย ที่มากฝีมือแล้วเราแบบ เราเป็นเราเป็นเด็กอะครับ แล้วเราได้มาเล่นกับผู้ใหญ่แบบนี้รู้สึกว่าเฮ้ย รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็ ได้มาทำอะไรที่เรายังไม่เคยทำมาก่อนอย่างเช่นแบบต้องขี่ม้าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในในเรื่องผมจะเล่นเป็นพระเจ้าแปรครับจะเป็นแม่ทัพอะไรเงี้ยฮะก็ ก็จะเป็นแบบว่าแม่ทัพที่เหมือนกระหายสงครามครับคือต้องเอาชนะ อโยธยาให้ได้อะไรเงี้ยครับ ครับก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับแล้วก็แฟนๆช่องสามนะฮะ ละครขุนศึกเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นละครฟอร์มยักษ์จริงๆทุ่มทุนสร้างจริงๆนะครับดูชุดอลังการงานสร้างมาก แล้วก็มีมีฉากสวยงามนะครับแล้วก็เป็นเป็นละครที่แบบอิงประวัติศาสตร์ผมว่าทุกคนเนี่ยต้องต้องชอบแล้วก็สนุกกับเรื่องนี้แน่นอนยังไงก็ฝากละครเรื่องขุนศึกด้วยนะครับเร็วๆนี้แน่นอนครับได้ดูแน่ๆครับ
รวมถึงหนุ่มตุ้ย kiatkamol ที่งานนี้เจ้าตัวบอกว่าค่อนข้างหนักใจกับบทพูดในเรื่อง เพราะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นภาษาโบราณค่ะ
ครับผมเอ่อเล่นเป็นสมบุญครับเอ่อเป็น หนึ่งในทหารที่สู้รบในกรุงศรีอยุธยาครับซึ่งก็จะอยู่ฝั่งพี่อั้มก็จะมีพี่อั้มพี่โกศินทร์แล้วก็ผมซึ่งก็ จะเป็น character แบบ สุขุมสุขุมหน่อยจะเป็นคอยตัวห้ามแต่พอเวลารบก็สุดตัวเหมือนกัน ทุกอย่างเลยสำหรับเรื่องนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบทพูด dialogue นะฮะเป็นคำที่ยากมากนะฮะแล้วก็ คิวบูที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในซีนต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ การถ่ายทำซึ่งมันก็จะต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษนะโอ้มันมันต่างกับละครที่เราเล่นมา สามสี่ ปีเพราะว่า ละครที่ผ่านมามันเป็นคำปกติที่มนุษย์พูดกันอยู่อะไรเงี้ยต่อให้บทเยอะๆมันก็ไม่ค่อยซีเรียสถูกไหมแต่อันเนี้ย แค่ น้อยๆไม่ไม่ไม่พูดเยอะยังซีเรียสเลยฮะเพราะมันเป็นคำเหมือนเหมือนเราท่องภาษาอังกฤษใหม่เลยอะง่ายๆอะคือมันเป็นคำไทยจริงๆแต่ก็เหมือนเราไม่ได้พูดคำภาษาไทยอะเราต้องมานั่งจำใหม่หมดเลย
มาดูทางฝั่งพระเอกของเรื่องหนุ่มอั้มอธิชาติกันบ้างค่ะ ระหว่างที่รอกำลังจะเข้าฉากนั้นหนุ่มอั้มก็ดูเหมือนว่าจะฟิตซ้อมกว่าใครเพื่อนเลยทีเดียวเพราะดูจะตั้งอกตั้งใจกับการซ้อมคิวบูเป็นพิเศษ นั้นเราไปดูฝีไม้ลายมือการซ้อมคิวบูของหนุ่มอั้มกันแบบเต็มๆกันเลยค่ะ ดูลีลาการฝึกซ้อมคิวบู๊ของหนุ่มอั้มอธิชาติกันไปแล้ว นั้นตอนนี้ไปฟังเจ้าตัวเขาพูดถึงการถ่ายทำในวันนี้กันเลยค่ะ
เอ่อวันนี้เป็นฉากรบรบใหญ่ก็จะเป็นตอนที่เสมารบกับสมิงมัตตเบิดคือสมิงมัตตเบิดก็เป็นเหมือนทหารเอกของทางฝ่ายพม่าแต่ว่าเป็นทหารเอ่อทหารมอญอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รบกับเอ่อระหว่างอยู่ในสนามรบเนี่ยก็เจอกับทั้งพี่น๊อตกับทั้งพี่กิฟคือปราบทหารเก่งๆของไทยหมดแล้วเสมาในในตอนนี้เนี่ยก็ถูกลดชั้นโดนทำโทษให้ไปเป็นตะพุญญาช้างก็เลยเข้ามาต่อสู้กับสมิงมัตตเบิดแทน ก็เลยเป็นฉากใหญ่เพราะว่าเอ่อมีคิวรบหลายอันคิวต่อสู้ก็หลายอันมีคิวม้าคิวทหาร คือตัวละครที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็เกือบครบเลยอะครับวันนี้ เสมาเนี่ยเป็นลูกช่างตีเหล็กซึ่งเป็นคนที่เอ่อมีจิตใจที่ดีรักชาติต้องการที่จะเป็นทหารเพื่อที่จะเอ่อ ปกป้องชาติ <coughs> ปกป้องความเป็นไทยเพื่อที่จะต่อสู้กับพม่าต่างๆเพราะว่าในสมัยที่ เอ่อเสมาเริ่มเป็นทหารเนี่ยประเทศไทยเพิ่งประกาศเอกราชจากเอ่อองค์พระองค์พระนเรศวรมหาราชแล้วก็เลยเป็นคนที่รัก ความถูกต้องแล้วก็มีใจรักกับ แม่หญิงเลไลเพียงคนเดียวทำทุกอย่างเพื่อที่จะแบบว่าเหมือนกับ เขาเป็นดอกฟ้าแล้วเราเป็นทหารมาจากทหารจากชั้น <coughs> ต่ำๆจนไล่ขึ้นมาด้วยความเก่งกล้าสามารถเนี่ยไล่ขึ้นมาจนเป็นทหารระดับแม่ทัพได้ครับ เอ่อเรื่องนี้เนี่ยใช้ทั้งมวยไทยโบราณคือมวยมวยชยาผมก็ได้ไปเรียนมวยชยาแล้วก็มีเอ่อคิวดาบดาบก็จะมีดาบผู้ไทยสวรรค์ดาบอัฐมาศคือเป็นดาบที่ วิชาก็จะต่างกัน ใช้ใช้ ในศึกสมัยก่อนนะดาบอัฐมาศจะใช้รักษาเท้าช้างอะไรเงี้ยแล้วก็ในเรื่องนี้ก็จะมีคิวของทวน คิวของพลอง ขี่ม้า ก็เรียกว่า อาวุธที่เป็นของไทยเนี่ยก็ครบหมดเลยครับ ตอนนี้ถ่ายไปได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คิดเป็น ครึ่งหนึ่งแต่ว่าครึ่งหนึ่งคือเป็นส่วนของบทคือบทที่ยากๆบทที่ต้องซีนอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ถ่ายกันไปแล้วส่วนคราวนี้ครึ่งที่เหลือก็จะเป็นส่วนที่ยากอีกเหมือนกันคือก็จะเป็นฉากรบใหญ่ๆต่างๆฉากรบเพราะว่าในเรื่องเนี่ยจะมีการรบใหญ่กับพม่าเนี่ยทั้งหมดแปด แปดศึก
ส่วนอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มอย่างน๊อตวรฤทธิ์ที่แม้จะเล่นละครบู๊มาแล้วหลายเรื่องก็ตาม แต่เมื่อต้องมาเล่นบู๊ในละครพีเรียดย้อนยุคประวัติศาสตร์อย่างขุนศึกก็ถึงกับอดควรเลยว่าบทบาทในละครบู๊เรื่องนี้ยากมากค่ะ
เรื่องนี้รับบทเป็นขันนะครับ ขันก็จะเป็นคนที่มุทะลุดุดัน แล้วก็ขี้อิจฉาแล้วก็มีความทะเยอทะยานที่จะเป็นใหญ่ครับ ผมเป็นดาบคู่ครับ ดาบคู่อย่างอย่างของเสมาก็เป็นดาบคู่เหมือนกันแต่ละคนละสำนักอาจารย์กันนะครับก็ยากนะ <laughs> เราจริงๆเราก็เล่นหนังบู๊มาเยอะแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นปืนซะมากกว่า นี่เป็นดาบมันก็ต้องมี มีแบบว่าลีลาท่าทางที่มันแตกต่างกันอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเหนื่อยครับไอ้ตรงนี้ว่ายากแล้วสิ่งที่ยากกว่านี้ก็คือเรื่องของบทครับบทบทยากครับใช่ภาษาพูดครับเพราะเป็นภาษาโบราณสมัยนั้นจริงๆครับ
เรียกว่าอลังการงานสร้างจริงๆค่ะ กับละครเรื่องขุนศึก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมและฉากที่ยิ่งใหญ่อลังการ อย่างไรแฟนๆ ก็เตรียมติดตามชมละครบู๊ฟอร์มยักษ์เรื่องขุนศึกได้เร็วๆนี้ทางช่องสามรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงเกาหลังกองในวันนี้สุยุก็มีฉากเบื้องหลังหลุดๆของเหล่านักแสดงในเรื่องมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยค่ะ โดยวันนี้สุยุได้หยิบนำภาพเบื้องหลังหลุดๆของหนุ่มบอยโชคชัยมาฝากกัน ที่ถึงแม้อากาศจะร้อนแค่ไหน แต่หนุ่มบอยก็ไม่หวั่น เพราะอารมณ์ดีเล่นกล้องตลอดเวลาแบบนี้ค่ะแหมโพสท่าซะน่ารักเลยนะคะหนุ่มบอย แต่ไปไปมามาทำไมถึงเป็นท่าแปลงร่างซะอย่างนั้นล่ะคะ จบข่าวสุยุรายงานจากกองละครขุนศึก ส่วนวันพรุ่งนี้สุยุจะพาไปตะลุยกองเรื่องไหนนั้นต้องมาติดตามชมกันค่ะ สำหรับวันนี้สุยุต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย